ทุกคนสวัสดีครับนี่คือสถานีรถไฟนาสารเห็นธนาคารไทยพาณิชย์ไหมลงสถานีรถไฟปั๊บใช่ไหมก็จะเจอธนาคารไทยพาณิชย์ชุมชนตลาดหน้ารถไฟแต่ถ้าเดินมาข้างหลังรถไฟตรงเนี้ยก็จะเป็นวัดอภัยเขตตารามใช่ไหมครับตรงนี้เอง สองร้อยเมตรหรือจะไป ฝั่งนี้ดีกว่าไหม จริงๆเราไปเอ่อไปหาเงาะต้นแรกก็ไปทางนั้นได้เลยแต่เรามาทางนี้บ้างดีกว่าเพราะไม่เคยมาน่าจะไปถึงกันนะฮะไปแล้วก็บ้านในสวนโฮมสเตย์ก็อยู่จากตรงเนี้ยจุดที่เรากำลังเดินอยู่เจ็ดร้อยเมตรเองทุกคน เผื่อจะได้เจอเป็นครั้งแรกที่เราแบบว่ามานาสารมานอนบ้านในสวนโฮมสเตย์ นะฮะที่ดีป้าตรงนี้ไปต้นต้นต้นเงาะต้นแรกได้ไหม ได้เหรอโอเค โอเคเลย อ่าสุดเลยนะเจ็ดร้อยเมตรขอบคุณครับ ได้ได้ได้แต่ถ้าไปทางนี้ก็วัดอภัยเนาะอิงฝ่ายไปทางนี้ อ่าโอเคได้ได้จะไปเส้นหน้าหรือเส้นนี้ก็ได้เนาะโอเค นี่คือเส้นหลังรถไฟทุกคน มารูปหล่อมามารูปหล่ออย่ากัดนะลูก เดินไป นะฮะ อ่าเจอดอกไม้สวยทุกคนดอกอะไรทุกคน เป็นสีฟ้า นี่ฮะรถไฟธนาคารไทยพาณิชย์เห็นไหมเขา แล้วก็ เขาจะมีคลอง ฉวางด้วยนะสวยที่จัดงานเงาะโรงเรียนประจำปีอะฮะ อุ๊ยซอยบ้านในสวนใช่นี้บ้านในสวนโฮมสเตย์หรือเปล่าทุกคน บ้านในสวนโฮมสเตย์ อันนี้ไหมเนี่ยทุกคน น่าจะอันนี้แหละ แต่เราไปเงาะโรงเรียนก่อน บรรยากาศดีต้นไม้สวยเนาะเราเดินอยู่หลังซอยสถานีรถไฟอันนี้ต้นอะไรทองหลางเหรอฮะ หรือว่าทองกวาวทุกคนสีส้มสวยมาก ทองกวาว ดอกไม้ประจำจังหวัด พัทลุงแล้วก็สัตว์ประจำจังหวัดของพัทลุงนึกออกไหมทุกคน ไม่ใช่พัทลุงสิสุราษฎร์เออต้องสุราษฎร์ นาสารเราอยู่ที่นาสารนะจ๊ะ ลองมาช่วยกันนึกนะว่าคืออะไร เมื่อกี้เนี่ยเออเราจะเห็นซอยบ้านในสวนแสดงว่า โฮมสเตย์ต้องอยู่ในนั้นแน่นอนเห็นภูเขาสวยๆไหมตรงนั้นจะมีคลองฉวางสวยมาก อันนี้ดอกบานเช้าทุกคน เดี๋ยวต้องสายๆมันจะหุบนะฮะตอนเช้ามันจะบานพร้อมกัน นี่ฮะทุกคนโรงเรียนนาสารนะฮะ อย่าสับสนกับคำว่าบ้านนาสารนะคนละโรงเรียนกันนะนี่โรงเรียนนาสาร เนี่ยทางรถไฟเดินอีกนิดนึงฮะตรงนู้นจะเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติมีต้นเงาะต้นแรกนะครับทุกคน อ่าต้นอะไรทุกคน สวยนะอุ้ยมีต้นพริกด้วย พริก มะกรูด นี่มีลูกมะกรูดไปเดินต่อ นี่โรงเรียนนาสารนะครับทุกคนตรงนี้ใกล้กับโรงเรียนนาสารแล้วก็ต้นเงาะต้นแรกของไทยก็จะเป็นสะพานสู่เอ่อสะพานแคบเขาเรียกสะพานแคบที่แคบที่สุดจะมีรถไฟวิ่งผ่านทุกครั้งเวลาจะขึ้นเหนือลงใต้จะต้องผ่านสะพานแคบแสดงว่าต้องอยู่ใกล้กับโรงเรียนเงาะนาสารเลยนะฮะเวลาขบวนรถไฟผ่านสะพานแคบ โรงเรียนเงาะโรงเรียนต้นแรกอะนะครับ อันนี้ก็ต้นเงาะนะฮะแต่ไม่ใช่ต้นเงาะต้นแรกนี่ชาวบ้านปลูก เป็นเงาะธรรมดาฮะ นี่สะพานแคบทุกคน เห็นไหม สะพานรถไฟสวยมากแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยถ้าเรามาทางนั้นก็ได้นะที่รถกำลังออกไปเนี่ยเลี้ยวเข้ามาตรงนั้นก็ได้แต่เราเดินหลังรถไฟมา ก็จะเจอนี่ค่ะ ต้นเงาะต้นแรก ยังไม่สุกเลยทุกคนยังเขียวอยู่เลย นี่ครับทุกคนสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติสร้างปีหกสองต้นเงาะฮะ ยังไม่สุกค่ะทุกคนเรานึกว่าจะสุกแล้วรีบมาเชียว จะได้เก็บกินเล่นๆเงาะแท้ๆโรงเรียน ที่เขาบอกอร่อยที่สุด นี่ฮะยังเขียวอยู่เลยเห็นไหมจะเขียนป้าย ยังเขียวอยู่เลยมีร่วงด้วยนะ เนี่ยยังลูกเล็กอยู่เลย เยอะมาก นี่ครับทุกคน ก็ไม่ไกลจากบ้านในสวนโฮมสเตย์นะครับ อีกกี่เดือนเนี่ยถึงจะสุก โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราเช็คอินบ้านในสวนโฮมสเตย์ทุกคนไม่ไกลนะฮะทุกคนประมาณ ห้าหกร้อย เมตร จากต้นทุเรียนต้นนี้